มาแล้วออกโดยไม่รู้ตัวค่ะไม่มีคนอยู่เอาน้องก็กำลังจะออกแล้ว
และนี่คือพ่อของน้องเจ้าเคอรี่ LT143
เก่งจังเลยโอ้ยเก่งจังเลยโอ้ยเก่งจังเลย <coughs> โอ้ยเก่งจังเลยเก่งจังเลยโอ้เก่งมากโอ้ย แตกแล้วเอาไม่รู้ไงยายเท่าลูกมันก็เลยลูกน้ำ เก่งจังเลยโอ้ ลมอีกแล้วว่าเป็นยังว่าเป็นยังลุกใหม่ลุกใหม่ เออเอาไหมเอาไหมลูกใกล้แล้วเอ้ยลุ่นน้ำป่านว่า เอาอีกรอบนึง เตรียมเตรียมลุกเตรียมลุก เอาหนึ่งสองเอาหนึ่งสองเอาหนึ่งสองโอ้ย เออเอาอย่า เอ้ยโอ้ยคือเก่งค่ะวะ โอ้โอ้โหโอ้โหเก่งมากเลยเฮ้ยเกิดมากกับยางได้เลยแหมโอ้ เอาคือเก่งแท้โอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมากเร็ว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  เอาเก่งเก่งกำลังจะเดินได้แล้วโอ้เอา หลาให้เก่งเหรอ โอ้โอ้ขาขาเออเรียกขา เรียกดากเออ โอ้โอ้โอ้เดินได้แล้วโอ้โหโอ้โห โอ้ย โอ้โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว